เอาเป็นพาโคมิ
มันจะลง
ยาย ปักตะไคร้เนี่ย
เอาถือไว้เทป เดี๋ยวยายเอาเสียมกัน นี่ปักเคล็ดลับนี่คือเอาหากมันขึ้นฟ้า เอาปลายมันลงดิน
กระทะที่ไหม้และหมูที่เกรียมสามารถทำให้คุณเป็นมะเร็งได้ การทานเป็นบุฟเฟ่ต์สามารถทำให้คุณยัดหาได้มากกว่า 10,000 แคลอรี่ แต่แดกต่อไปเถอะค่ะถึงผอมไปเขาก็เห็นมึงเป็นพี่น้อง พี่ชายทานด้วยกันนะคะ
มันจะไม่หยุด มันจะหยุดตกเหรอวะ
หยุดดิ มึงรอดู มึงรอดูได้เลยกั๊ก มึงรอดู ไม่เจอหรอกมึงเห็นแดดไหมนั่นน่ะไม่ตกหรอก มึงเชื่อกู ไปกั๊กเข้าร่ม
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้บีม มันดีนะมึง เอาตีนเขี่ยไป เอาตีน คุณกูสอนนี้ จะเอามันลงยังไง มึงอย่าเพิ่งเข้าไปเอาถุงมา
ดีนะแน็กดี เข้าไปใกล้หน่อย ปัดผมด้วย นี่แหละ นาแน็กหล่อแบบธรรมชาติที่สุดเลย นาแน็กที่หนึ่งเลยนะ ไม่มีใคร สามารถมาเทียบกับนาแน็กได้ละ หุ่นก็ดี โอ้ เท่มากหล่อมาก น่าอิจฉาจริงๆนะ
ฮะ อะไรนะไอ้หมี อ๋อ มันบอกว่าคนหาอะไรหล่อขนาดนี้ มันไม่เคยเห็น
นี่คือปรากฏการณ์อะไรอ่ะ ดูดิ เนี่ย
ในคลิปที่ทุกคนเห็นไปนะครับ มันไม่ใช่ปรากฏการณ์อะไรเลยครับ มันคือ ปลาเกาะกัน
ทำไมแม่ค้าหน้าวอกจังข้างๆ ลูกค้าค่ะไม่น่ารักเลยนะคะ เม้นบล็อกค่ะ ทำไมคนที่ใส่แมสอยู่เหมือนพังพรคะ คุณลูกค้าค่ะ ไม่ได้นะคะบล็อกค่ะมันไม่ได้ยิ่งบล็อกดิแอดมินน่ะบล็อกค่ะ แม่ค้าเซ็กซี่จังเลยเอ้ยน่ารักจังเลยค่ะเอาค่ะแถมค่ะ
ค่ำค่ำคุยค่ำคืน
อ่านไหมข้ามอะไร
ค่ำเป็นวัวตะวัวตัว ค่ำคอ
นนทวัฒน์
มาค่ะ
นนทวัฒน์ก็มาค่ะเหรอลูก
ค่ะเมื่อวานต้องพูดครับไงเพราะว่าอยู่กับแม่
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เมื่อวานนั่งรถ ไปกับแม่แต่แม่ทิ้งกลางทางไม่ได้ต้องพูดครับ
ลูกสาว เลิศมากโลกเป็นศูนย์
คุณจงรวย ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
76 จังหวัด
ถูกต้อง คุณสิริพร ประเทศไทยมีประชากรกี่คน
62 ล้านคน
ถูกต้อง คุณสมศักดิ์ ประชากร 62 ล้านคนมีชื่ออะไรบ้าง
หน้าครูเหมือนญี่ปุ่นเหรอลูก เออเนาะอ้วนจังอะไรอย่างงี้บอก หนูรอไปไล่ควายหนูไล่ตัวเองทำไมลูก ไก่รอกินข้าวนักเรียนภารกิจนักเรียนเยอะยิ่งกว่านายกรัฐมนตรีอีกเนาะบุรพาไปปลูกออนไพลินแล้วมันจะนอนอะไรออนไพลินแล้วมันจะนอนอะไรเยอะแยะแท้ ไปเขี่ยดูสิไม่ใช่แค่บางคนนี่หนังสือจะอยู่กับเพื่อนทุกวิชาเลยเนาะเออมีอะไรที่อยู่กับหนูบ้างลูกขนาดหัวใจยังให้เข้าไปนับภาษาอะไรกับหนังสือเนาะพาม กระจกเงามากครับไอ้น็อตหัวกู เดี๋ยวมึง มันนี่มันคนมันหาเรื่องจะติดศูนย์นะนี่ แค่อุตส่าห์เปิดไฟให้สว่างเพราะว่าไลฟ์ไปรอบที่แล้วมันมืดก็เปิดไฟสว่างไอ้น็อตมันมาบอกว่ากระจกเงากระจกอะนะ
เฮ้ยตำรวจอยู่ อีโม เฮ้ยตำรวจอยู่อีโม บอกแล้ว
ได้รู้เปล่า โง่
มึงเอากูกลับบ้านเดี๋ยวนี้ มึงบอกแล้วนี่
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ